สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ พบกับครูพิมพ์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในหน่วยของเส้นขนานค่ะ ซึ่งจากคาบที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเรียนในเรื่องของมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกกันไปใช่ไหมคะลูกอ่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องเส้นขนานและมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นอย่างไร แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถบอกว่าเส้นตรงคู่หนึ่งเนี่ยขนานกันโดยพิจารณาจากมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งรวมกันได้ 180 องศา พร้อมทั้งบอกเหตุผลได้ค่ะ ลำดับแรกนะลูกนะเดี๋ยวเรามาทบทวนมุมที่เกิดจากเส้นตัดขวางกันก่อนดีกว่านะคะ จากภาพนะคะจงตอบคำถามมุมใดเป็นมุมภายใน มุมใดเป็นมุมภายนอกนะคะ มุมภายในก็คือมุมที่อยู่ภายในเส้นขนานนะคะ ตรงนี้เรียกว่ามุมภายในนะคะ ที่เหลือก็เป็นมุมภายนอกนะคะ นักเรียนมาดู มุมที่ 1 มุมที่ 2 ใช่ไหม มุมที่ 3 และมุมที่ 4 ตรงนี้เป็นมุมภายในนะคะ ใส่ตัวเลขไว้เลย 1 1 2 3 4 โอเคไหมลูกอ่ะ มุมแรกก็คือมุม A M F ใส่ไปแล้วนะ ถัดมามุมที่ 2 มุมอะไรคะ มุม B M F นะคะ มุม B M F ค่ะ เป็นมุมภายในนะคะ ถัดมามุมที่ 3 มุมอะไรลูก มุมที่ 3 มุม E N C มุม E N C ตรงนี้นะ สามารถเขียนสลับตำแหน่งกันได้นะคะ มุม E N C หรือนะคะ เขียนสลับกันได้ว่าเป็นมุม C N C N E แบบนี้นะคะ ถัดมาค่ะ มุมที่ 4 นะคะ มุมที่ 4 ก็คือมุมนี้ ใช่ไหมลูก มุมตรงนี้เรียกว่ามุมอะไรคะ มุมที่ 4 มุมตรงนี้เรียกว่ามุม E N อะไรคะ E N D E N D ตรงนี้นะ มุมที่ 4 เราเรียกว่า E N D หรือสามารถเขียนสลับกันได้นะคะ เรียกว่า DNE นะคะ ดูนะ DNE แบบนี้นะ ถัดมาค่ะ มุมภายนอก มุมภายนอกมีตรงไหนบ้าง เดี๋ยวคุณครูระบายให้ดูนะคะ มุมภายนอกคือมุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 มุมที่ 4 ใช่ไหมคะ ใส่ตัวเลขไว้ก่อนนะคะ มุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 มุมที่ 4 อ่ะ มาดูมุมแรกค่ะ มุมแรกเวลาเราจะเรียกชื่อ เราสามารถเรียกได้ว่า A N A M E ก็ได้นะคะ หรือใครจะเรียกว่า E M A แบบนี้ก็ได้นะลูกนะ A M E ค่ะ มุมแรก A M E ตรงนี้นะ เป็นมุมภายนอกค่ะ A M E เป็นมุมภายนอก ถัดมา มุมที่ 2 มุม B M E B M E อยู่ตรงไหนคะ นี่ไง ลูกดูนะ B M แล้วก็ E เห็นไหมคะ B M E ค่ะ มุม BME ถัดมา มุมที่ 3 มุม CNF ค่ะ CNF อยู่ตรงนี้นะ มุมที่ 3 นะ มุมที่ 3 มุม CNF และมุมสุดท้ายค่ะ มุมอะไรลูก มุม DNF ตรงนี้เป็นมุมภายนอกนะคะ ถัดมานักเรียนมาดูนะคะ หามุมใดเป็นมุมแย้งภายใน มุมใดเป็นมุมแย้งภายนอก ขั้นตอนวิธีหาก่อนค่ะ หามุมภายในก่อน มุมภายในก็คืออยู่ข้างในเส้นขนานนะคะ ตรงนี้หามุมภายในก่อนนะลูกนะ หามุมภายในก่อน ตรงนี้เรียกว่าภายในนะคะ ตรงนี้เรียกนอก นอก โอเคไหมคะ หามุมแย้งภายในค่ะ มุมแย้งก็คือมุมที่อยู่บนเส้นตัดขวางที่มีจุดตัดทำไมคะ คนละจุดกัน ก็จะได้ว่ามุมนี้กับมุมนี้นะ มุมแรกนะคะก็จะได้เท่ากับ มุมที่อยู่บนเส้นตัดขวางเดียวกัน แต่มีจุดตัดคนละจุดนะคะ จะเป็นมุมแย้งกันก็คือมุม AMF อยู่ตรงไหน บางคนงง AMF อยู่ตรงนี้นะ มุมนี้นะ AMF อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ มุม AMF แย้งกับมุมอะไรคะ แย้งกับมุมอะไรลูก มุม แย้งกับมุม DNE อ่ะ แย้งกับมุม D NE นะคะ ก็คือมุมนี้ นะลูกนะ แย้งกับมุม DNE หมดยังคะ ยังเหลืออีกมุมใช่ไหมคะ ยังเหลืออีกมุมหนึ่งที่แย้งกันนะคะ ก็คือในมุมของมุมอะไรลูก มุม BMF กับมุมอะไรคะ มุม CNE หรือสามารถเขียนสลับกันได้นะลูกนะ CNE แย้งกับมุม BMF นะคะ จะได้มุมแย้งภายในออกมา ถัดมามุมแย้งภายนอกค่ะ หามุมภายนอกก่อน มุมภายนอกก็คือมีมุมอะไรบ้างคะ มุมที่อยู่ด้านนอกของเส้นขนานนะคะ เกิดเป็น4มุมแบบนี้ ถัดมามาหามุมแย้ง มุมแย้งคือมุมที่อยู่บนเส้นตัดขวางเดียวกันนะคะ แต่มีจุดตัดทำไมคะ คนละจุดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ มุมนี้ใช่ไหม มุม AME มุมอะไรคะ มุม AME มุมนี้นะ AME แย้งกับมุมอะไรคะ DNF แย้งกันตรงนี้นะ อยู่บนเส้นตัดขวางเดียวกันแต่จุดตัดคนละจุดนะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่แย้งกันนะคะ ก็คือมุม CNF แย้งกับมุมอะไร แย้งกับมุม EMB นะคะ แย้งกัน สรุปได้ดังนี้ค่ะ อาจจะเขียนสลับกันก็ไม่ว่ากันนะลูกนะ มุมแย้งภายนอกก็คือมุม BME BME หรือ BME EBM ที่คุณครูเขียนตรงนี้นะ แย้งกับมุม CNF นะคะ ถัดมามุม AME AME แย้งกับมุมอะไรคะ แย้งกับมุม DNF นะคะ ก็จะได้มุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกออกมา มุมแย้งก็คือมุมที่อยู่บนเส้นตัดเดียวกันแต่จุดตัดทำไมคะ คนละจุดเป็นมุมที่แย้งกันนักเรียนดูนะถัดไปรอบค่ะมุมใดที่เป็นมุมที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ
ย้ำอีกหนึ่งค่ะ
มาดูตรงนี้ด้านแรกนะคะ ด้านแรกก็คือด้านนี้ค่ะ ด้านแรกก็คือด้านนี้นะ มุมแรกที่คุณครูจะพาไปดูนะคะ ก็คือมุม BME ค่ะ BME ถัดมานะคะ มาดูมุมนี้ค่ะ BMF ค่ะ BMF อยู่ไหน BMF ค่ะ อยู่ตรงนี้ ถัดมาค่ะ มุม DNE DNE ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ค่ะ DNE นะ อยู่บนข้างเดียวกันนะลูกนะ และสุดท้ายที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ก็คือมุม DNF ค่ะ DNF ก็คือมุมนี้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ มาดูอีกด้านหนึ่ง นะคะ ของมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันนะคะ ก็คือด้านนี้ เดี๋ยวเรียกทีละมุมเลยนะคะ มุมแรกนะคะ มุมที่1 มุมที่1ก็คือมุม AME ค่ะ AME อยู่ตรงนี้นะคะ มุมที่1 มุมที่2 มุม AMF ค่ะ AMF อยู่ตรงนี้นะคะ มุมที่3 มุม CNE ค่ะ CNE มุมที่3 และมุมที่4 มุม CNF นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ดูอีกรอบหนึ่งนะ มุมภายในอยู่ตรงนี้ค่ะ มุมภายในอยู่ตรงนี้นะ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือคู่นี้ใช่ไหมคะ คู่แรกก็คือในเรื่องของมุม BMF นะคะ BMF มุมนี้ BMF ถัดมามุมอะไรลูก มุม DNE ค่ะ DNE นะคะ มุม DNE นะคะ ก็คือมุมนี้ อยู่บนข้างเดียวกันแล้วนะ ตรงนี้นะ ถัดมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นมุม AMF นะคะ AMF AMF ตรงนี้ ฟึบฟึบ AMF นะคะ คู่กับมุม CNE
ลำดับแรกนะคะมาดูความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายในกันค่ะเด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานะคะแล้วก็บันทึกความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายในลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายในค่ะมีอยู่2ข้อก็คือข้อ1ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัดนะคะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศาค่ะ อีกครั้งนะคะถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัดแล้วมันก็จะทำให้เกิดมุมบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขึ้นถูกต้องไหมคะ มุมบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศาพอดีค่ะ และข้อ2นะคะถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงอีกคู่หนึ่งขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาแล้วนะคะเส้นตรงคู่นี้จะขนานกัน อีกครั้งนะคะ ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาแล้ว เส้นตรงคู่นี้จะขนานกัน ถ้ามองง่ายๆนะคะ เหมือน2ข้อนี้มันเป็น ส่วนกลับของกันและกันนะคะ ข้อ1ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกัน มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศา ในทางกลับกันค่ะ ถ้ามุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาแล้ว เส้นตรงคู่นี้จะขนานกันนั่นเอง นักเรียนยังงงอยู่ใช่ไหมคะ ถ้ายังงงอยู่เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง ไปดูรูปเส้นขนานให้เกิดความเข้าใจเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายในไปทีละข้อนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ1ค่ะ ข้อ1เขาบอกว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันและมีเส้นตัด ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศา นักเรียนดูจากรูปนี้นะคะ จากรูปมีเส้นตรง AB และเส้นตรง CD อยู่ในระนาบเดียวกันและขนานกันนะคะ และมีเส้นตรง EF เป็นเส้นตัด เขาบอกว่า ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันจะรวมกันได้180องศา ถ้าจากรูปนี้มุมภายในของรูปนี้นะคะ ก็จะได้แก่มุม 1 มุม 2 มุม 3 แล้วก็มุม 4 นะคะ ซึ่งมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจากรูปนี้นะคะ จะแบ่งเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นั่นเองนะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ แล้วเขาบอกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศา ซึ่งก็คือมุม1ตรงนี้นะคะ มุม1รวมกับมุม3ก็จะได้เท่ากับ180องศา และมุม2นะคะ มุม2รวมกับมุม4ก็จะได้180องศาเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะว่าถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกัน มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันจะรวมกันได้180องศาค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ2นะคะ ข้อ2เขาบอกว่าถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาแล้ว เส้นตรงคู่นี้จะขนานกัน นักเรียนดูคำว่า ดูประโยคสุดท้ายนี้นะคะว่าเส้นตรงคู่นี้จะขนานกัน หมายความว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกันหรือเปล่า คือเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD เนี่ยค่ะ เรายังไม่รู้ว่าขนานกันหรือเปล่า แต่ถ้า มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้180องศาอย่างในข้อนี้ค่ะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดฝั่งซ้ายก็คือมุม1กับมุม3นะคะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดฝั่งขวาก็คือมุม2กับมุม4นะคะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะถ้ามุม1กับมุม3ขนาดของมุมนะคะรวมกันแล้วได้เท่ากับ180องศา และถ้ามุม2กับมุม4รวมกันได้180องศาแล้วนะคะจะทำให้เราสรุปได้ว่าเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ขนานกันนั่นเองค่ะ มาดูกิจกรรมตรวจสอบผลบวกของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางกันค่ะ จากรูปที่กำหนดให้นะคะให้นักเรียนตอบคำถามคุณครูค่ะว่าขนาดของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้180องศาโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นขนานกับมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ ไปดูข้อ1ค่ะ ข้อ1นะคะโจทย์เขากำหนดให้ว่าเส้นตรงกข ขนานกับเส้นตรงคงค่ะเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงนี้นะคะและมีเส้นตรงจฉเป็นเส้นตัดขวางมีเส้นตรงจฉเส้นนี้เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เขาให้เรียนตอบคำถามว่าขนาดของมุมภายในบนข้างเดียวกันบนเส้นตัดขวางคู่ใดบ้าง มุมในคู่ใดบ้างนะคะที่รวมกันแล้วได้180องศา จากรูปในข้อ1ค่ะนักเรียนดูมุม1มุม2มุม3มุม4นี่คือมุมภายใน นะคะแล้วก็มุม1กับมุม3เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันมุม2กับมุม4ก็เป็นมุมภายในบนข้างเดียวกันและนักเรียนว่ามุมคู่ใดที่รวมกันแล้วได้180องศาบ้างคะ คำตอบของข้อนี้นะคะมุมบนข้างเดียวกันของเส้นตัด ถ้าเส้นตรง2เส้นขนานกันมุมบนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้180องศาเพราะฉะนั้นมุม1บวกกับมุม3นี้นะคะมุม1บวกมุม3ก็จะได้เท่ากับ180องศา และมุม2นะคะบวกกับมุม4นะคะก็จะได้180องศาเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มุม1กับมุม3แล้วก็มุม2กับมุม4แยกกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปมาดูข้อ2ค่ะข้อ2กำหนดให้เส้นตรง KL ขนานกับเส้นตรง MN นี่คือเส้นตรง KL นะคะขนานกับเส้นตรง MN ค่ะและมีเส้นตรง OP เป็นเส้นตัดขวาง OP เป็นเส้นตัดขวางแบบนี้นะคะนักเรียนคิดว่ามุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคู่ไหนมุมคู่ไหนคะที่รวมกันแล้วได้180องศา มุมคู่ไหนที่รวมกันแล้วได้180องศาคะ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ยมุมที่รวมกันแล้วได้180องศานะคะก็คือมุม1รวมกับมุม2นะคะมันคือมุมภายในบนข้างเดียวกันนะคะและอีกคู่หนึ่งคือมุม4กับมุม3นั่นเองค่ะแบ่งเป็น2คู่แบบนี้นะคือมุมภายในข้างบนแล้วก็มุมภายในข้างล่างนะคะถ้าเราแบ่งนะตอบถูกกันไหมคะ ไปต่อกันที่ข้อ3ค่ะเหมือนเดิมค่ะตรวจสอบผลบวกของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะข้อ3ค่ะจากโจทย์นะคะเขากำหนดว่าเส้นตรงดตไม่ขนานกับเส้นตรงถท นะคะเส้นตรงดตเส้นนี้นะคะไม่ขนานกับเส้นตรงถท และมีเส้นตรงทนเป็นเส้นตัดขวางค่ะเส้นตรงนี้เป็นเส้นตัดขวางนะคะโจทย์ถามว่ามุมคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้180องศาคะ มุมภายในบนเส้นตัดขวางนะมุมภายในบนเส้นตัดขวางคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้180องศา มุม1กับมุม4ถูกต้องไหมคะฝั่งนี้ก็มุม2กับมุม3นักเรียนตอบมุม1รวมกับมุม4ได้180องศาและมุม2รวมกับมุม3ได้180องศาแบบนี้ไหมคะถ้าเรียนตอบแบบนี้ข้อนี้ ผิดนะคะ ทำไมถึงผิดเพราะนักเรียนดูโจทย์นะเขาบอกว่าเส้นตรงดตและเส้นตรงถทมันไม่ขนานกัน มุมที่จะรวมกันแล้วได้180องศานะคะก็คือเส้นตรงคู่นั้นจะต้องขนานกันแต่ในข้อนี้เส้นตรงมันเป็นยังไงคะมันไม่ขนานกันเพราะฉะนั้นมุมที่อยู่ภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือมุม1และมุม4นักเรียนนำมาบวกกันมันก็จะไม่เท่ากับ180องศาและในทางเดียวกันนะคะมุม2รวมกับมุม3ก็จะไม่เท่ากับ180องศานั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้ไม่มีนะคะไม่มีคู่ใดที่รวมกันได้180องศาค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อ4ค่ะข้อ4โจทย์บอกว่าเส้นตรง EF ไม่ขนานกับเส้นตรง GH นะคะเส้นตรง EF คือเส้นนี้ไม่ขนานกับเส้นตรง GH และมีเส้นตรง AC เป็นเส้นตัดขวางเขาถามว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้เท่ากับ180องศา มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้180องศาจากโจทย์ค่ะในข้อนี้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คือมุม1กับมุม2เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันถูกต้องไหมคะนักเรียนว่า2มุมนี้จะรวมกันได้180องศาไหมคะ คำตอบคือรวมกันแล้วจะไม่เท่ากับ 180 องศา เพราะอะไรคะ เพราะ 2 มุมนี้นะคะ 2 มุมนี้มุม 1 กับมุม 2 จะรวมกันได้ 180 องศา ก็ต่อเมื่อเส้นตรง 2 เส้นนี้ขนานกัน แต่จากโจทย์เขาบอกว่าเส้นตรงคู่นี้มันเป็นไงกันคะลูก มันไม่ขนานกัน เพราะฉะนั้นในรูปนี้ค่ะ ไม่มีมุมใดเลยที่รวมกันแล้วได้ 180 องศานั่นเองค่ะ สรุปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายในนะคะ จากเรื่องนี้สรุปได้เป็น 2 ข้อค่ะ ก็คือถ้าเส้นตรง 2 เส้นขนานกัน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา อย่าลืมนะคะว่าถ้ามันขนานกันนะคะ มุมภายในจะรวมกันได้ 180 องศา แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้ามุมภายในรวมกันได้ 180 องศาแล้ว เส้นตรงคู่นี้ก็จะสรุปได้ว่ามันขนานกันนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ 2 ข้อนี้อย่างที่ครูเคยบอกว่ามันจะเป็นเหมือนส่วนกลับกันนะคะ ลำดับแรกเรียนดูเลยว่าโจทย์กำหนดมาให้ว่าขนานกันหรือเปล่า ถ้าขนานกันมุมภายในจะรวมกันได้ 180 องศา แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาว่าขนานกันหรือเปล่านะคะ นักเรียนก็ไปดูว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยรวมกันได้ 180 องศาหรือเปล่า ถ้ารวมกันได้ 180 องศานะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของนักเรียนแล้วนะคะ ทดสอบความเข้าใจ สำหรับแบบทดสอบความเข้าใจในวันนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเส้นขนานแล้วก็มุมภายใน ต่อเนื่องมาจากกิจกรรมการตรวจสอบขนาดของมุมภายในบนข้างเดียวกันเมื่อตะกี้นะคะ วันนี้ค่ะคุณครูมีแบบทดสอบให้เรียนทำ2ข้อให้เรียนตรวจสอบขนาดของมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางค่ะว่ามีคู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้ 180 องศานะคะ นักเรียนวาดรูปลงไปแล้วก็เขียนตอบด้านล่างนะคะว่ามี คู่ใดบ้างที่รวมกันแล้วได้ 180 องศาค่ะ มี2ข้อนะคะทำได้เลยค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ ในแบบฝึกหรือแบบทดสอบความเข้าใจตรงไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูตัวอย่างที่คุณครูอธิบายไว้ในต้นคลิปได้นะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนด้วยตัวเองอยู่เสมอก่อนส่งงานอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ